สงสัยเกี่ยวกับสมาร์ททีวีถ้าหากว่าซื้อไปให้พ่อแม่ใช้ที่บ้าน แต่อินเทอร์เน็ตเข้าไม่ถึง อยากจะใช้กับซิมรายปี แล้วเอาไปใส่ในเราเตอร์ที่ใส่ซิมได้ ความแรงหรือความเร็วจะใช้ได้หรือไม่ เรามาดูกันนะครับสำหรับทีวีเครื่องนี้ก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi แล้วนะครับ Wi-Fi ก็เป็นซิมรายปีนะครับของ ที โอ ที สำหรับ ที พี Link รุ่น หนึ่งแปดสี่ห้า ใส่ซิมเข้าไปนะครับ โหมดเครือข่าย สี่จี ที่ต้องการใส่ซิม ที โอ ที เข้าไปนะครับ คลื่น สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์ไม่ต้องตั้งค่าใดทั้งสิ้นครับ ใช้งานอยู่ หก อุปกรณ์ก็คือ หก เครื่องลูกข่ายนั่นเอง ตัวแรกก็คือ Infinix Pro ห้าจี คือตัวที่กำลังถ่ายคลิปนะครับ ที่ สอง ที่ สาม จี ดับเบิลยู ก็คือกล้อง ตัวที่ สี่ Xpose ก็คือตัวที่เราพูดถึงนี่เอง Smart ที วี Xpose โทรศัพท์ Pocophone เอฟ วัน นะครับ ต่อมาก็เป็น Samsung Galaxy เจ เจ็ด ใช้อยู่ทั้งหมด หก ตัว ต่อไปเราจะไปเข้าที่ เอ็น ที Mobile นะครับ เราจะไปที่ เอ็น ที Speed Test เลยนะครับ ซึ่ง เอ็น ที Speed Test นี้จะใช้ได้เฉพาะซิมของ เอ็น ที หรือซิมของ ที โอ ที เท่านั้นนะครับ ปิงก็สูงสำหรับท่านที่จะไปเล่นเกมก็พิจารณาเรื่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการ ไอ พี address ว่าอยู่ตรงไหน วันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่ก็ดูได้เลยนะครับ เอ็น ที Speed Test คือแอปของ เอ็น ที Mobile ทำเอง คิดว่าความเที่ยงตรงก็จะใช้ได้ครับ คำว่าเชื่อมต่อนะครับ ก็จะเป็น ที พี Link หนึ่งแปดสี่ห้า ตัวดำๆนู้นนะครับ ใกล้ๆกันก็จะมีกล้องวงจรปิด นั่นหมายความว่าไม่ได้ใช้เฉพาะสมาร์ททีวีตัวนี้เท่านั้นนะครับ แต่ยังใช้กับกล้องวงจรปิดด้วย ทีนี้ผมจะมาเช็คสัญญาณนะครับว่าความเร็วเท่านี้ความแรงเท่านี้ใช้ได้ไหม อันดับแรกผมจะเช็คสัญญาณให้ดูนะครับ จากการทดสอบการใช้งานในสมาร์ททีวีเครื่องนี้ โดยการเข้าแอปต่างๆ เข้าไปใน YouTube แล้วก็ดูหนัง ปรากฏว่าไม่มีช่วงไหนที่จะสะดุดหรือกระตุกเลยนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ทดลองดูกันจนจบเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นคลิปอื่นๆก็แล้วแต่ครับ ใช้งานแบบไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ ก็คิดว่าใช้งานได้ครับสำหรับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ